ยายหนอมกลับบ้านเหรอ ยายหนอม
ไม่อยู่แล้วค่ะเจ้าค่ะ เขากลับแต่ก็ตอนกฐินเจ้าค่ะ
อืม เหรออืม อืม อยู่กันกี่คนล่ะที่ที่พัก หลายคนไหมล่ะ
อยู่สี่คนเจ้าค่ะ
อืม พวกแม่แม่แหละเลี้ยงสัตว์ <coughs> เลี้ยงนกยุงเลี้ยงกระรอก พวกปลาก็เอาไปให้กิน ตามหน้าผา มันมากินดีนะ เอาข้าวไปให้กระรอก <coughs> เลี้ยงสัตว์ พวกนกยุงนี่ก็กินกล้วย เราเอากล้วยไปให้ทุกวันแหละนกยุง <coughs> กินดีอยู่ พวกไก่ฟ้าเนี่ยเอาข้าวเปลือกไปหว่านไว้ในป่า <coughs> ไก่ฟ้ามันจะได้กิน เมื่อวานนี้ก็ไปหว่านไว้ครึ่งกระสอบ พวกหัวอ่างราชดำริเอามาให้ข้าวเปลือก ในว่างก็จะเอาข้าวไปมอบให้โรงพยาบาลสักตันหนึ่ง เตรียมไว้ตันหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ปัจจัย ไปให้โรงพยาบาล ว่างๆเตรียมไว้แล้วข้าว เตรียมไว้แล้วตันหนึ่ง แล้วก็เงินส่วนหนึ่งมอบให้โรงพยาบาลต่างๆ <coughs> ไปทำบุญ เอาข้าวไปให้เขาหุงให้คนป่วย คนในโรงพยาบาลนั่นแหละ ได้รับประทานกัน มีมากมีน้อยก็แบ่งกันไป โยมทำบุญกับพระ พระก็ทำบุญกับโยมเหมือนกัน ไม่ใช่นั่งเป็นผู้รับซะอย่างเดียว พระไม่ยอมทำบุญกับใคร คอยรับกฐินผ้าป่ารับเงิน บุญไม่เคยทำ พระก็เสียพระเหมือนกัน นี่เหมือนกันข้าว ประมาณสักตันสองตันแหละ เตรียมไว้ <coughs> ถึงเวลาก็ไปปึ๊บปั๊บ บางทีเราก็ไม่ไปหรอก ให้ลูกศิษย์เอาไปมอบให้ ไม่เตรียมไว้แล้วเนี่ย ผลประโยชน์ของชาวนา อะไรมันจะดีไปเกินข้าวแล้ว กินอะไรมันก็จะเหมือนกินข้าวนะ อาหารตามห้างตามหับ สุดท้ายมันก็กินข้าวนี่แหละ มันถึงจะอยู่ท้อง นี่แหละบ้านเราอู่ข้าวอู่น้ำอุดมสมบูรณ์ มีงานทีก็มาถวายรวบรวมไว้บ้าง เอาเข้าสู่โรงพยาบาล ถ้าเป็นขนมนมเนยเยอะ ไปศูนย์เด็กเล็ก เรานึกถึงเสมอเด็กเล็กเด็กน้อย ไม่ค่อยเก็บของวัดเนี่ย หรือวัดไหนเขามีงานบุญ เขามีงาน ต่างๆก็เอาไปร่วมบุญกับวัดนั้นๆ เก็บไว้ในวัดเยอะแยะไม่ได้ของพวกนี้เป็นการสั่งสม นำออกไปให้เป็นประโยชน์ <coughs> นั่นแหละทางศาสนาท่านไม่ค่อยสั่งสมอะไร ไม่ค่อยเก็บหอมรอมริบอะไรเพื่อตัวเอง ทางศาสนาไม่มี พระผู้ปฏิบัติไม่ค่อยยุ่งกับประกันชีวิตประกันภัยอะไรหรอก อะไรมันจะมาประกันได้โลกนี้ เว้นธรรมะเท่านั้น ประกันตายประกันอะไรมันเคยได้ที่ไหน ประกันได้เงินไม่ให้คนตายใช้ได้ที่ไหน เป็นความกังวล เป็นความห่วงใยเข้าไปอีก มีธรรมะแหละเป็นเครื่องประกัน อย่างอื่นไม่เป็นเครื่องประกันที่มั่นคง ชั่วคราวเท่านั้น <coughs> นั่นแหละธรรมของพระพุทธเจ้า ท่านจึงประกาศคงเส้นคงวาหนาแน่นเรื่อยมา เป็นศาสนธรรมที่นำผู้ประพฤติปฏิบัติ ให้พ้นทุกข์ จิตใจของผู้ปฏิบัติจึงต้องหนักแน่น ทำอะไรก็ทำจริง ปฏิบัติจริง ได้เห็นผลจริง ดีจริง ได้รับความร่มเย็นเกิดขึ้นกับตัวของเราจริง โดยเฉพาะวัดเราวัดป่า <coughs> ให้รักษาข้อปฏิบัติเหล่านี้ไว้ให้จงดี รักษาไว้ให้แน่นหนามั่นคง ในวัตปฏิบัติของเรา ถึงเวลากวาดลานวัดก็ต้องกวาด ถึงเวลาทำกิจวัตรก็ให้ทำ อย่านิ่งดูดาย ถึงเวลาแล้วเฉยเฉย ไม่กวาดไม่รู้จักจับด้ามไม่กวาด เฉยอย่างนั้นแหละ ถึงเวลากวาดลาน ไม่มีนะในกรรมฐาน ถึงเวลาทำกิจวัตรท่านทำไม่ต้องบังคับบัญชา ถ้าใครไม่ทำมันก็เสื่อมไปกับคนนั้นเองนั่นแหละ ผู้ไม่ประทำไม่ปฏิบัติก็เสื่อมไปวัดก็เสื่อมไป เรียวแหลมไป หมดห้วนด้วนไป หมดไปศาสนาหมดไป ผู้สืบทอดไม่มี พระเณรทำอะไรวันหนึ่งคืนหนึ่ง มีแต่ก่อนแล้วหนึ่งกินแล้วนอน ได้ทำอะไรเป็นประโยชน์บ้าง นะต้องคิดทุกวี่ทุกวันทุกจิทุกกี ทุกวินาทีต้องคิดต้องอ่าน ทำให้เกิดผลเกิดประโยชน์ให้มาก ก่อนที่มันจะป่วยจะตายไปเนี่ย ทำไว้ซะ ประโยชน์ตน ก็คือบำเพ็ญทานศีลสมาธิปัญญา ประโยชน์เพื่อผู้อื่นก็สงเคราะห์ด้วยอรรถด้วยธรรม ด้วยสิ่งของเครื่องใช้ มีน้ำใจโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั้นประโยชน์ ไปถึงผู้อื่น ยังสร้างวัดสร้างเจดีย์เป็นทั้งประโยชน์ตน ได้สร้างบารมีเป็นทั้งประโยชน์ผู้อื่นได้มากราบไหว้ชื่นใจ นี่หมายถึงวัดวาศาสนาเจดีย์วิหารเป็นประโยชน์ทั้งตนทั้งผู้อื่น ป่าเขาลำเนาไพรเหล่านี้เหมือนกันเป็นประโยชน์โดยรวม นี่ทำขึ้นมานี่ทางศาสนาท่านกว้างขวางมาก ไม่คับแคบตีบตันอั้นตู้ ทั้งโลกมันคับแคบมาก จะทำประโยชน์อะไรก็คับแคบไปหมด ที่แคบๆก็จะฆ่ากันตายนะทั้งโลกเป็นอย่างนั้น ทางธรรมกว้างขวางสบายเหมือนนกบินไปในอากาศ โล่งนั่นทางธรรมเป็นอย่างนั้นไม่ติดขัดขัดข้องอะไร ทั้งโลกมันต่ำ มันไปกับหญ้ากับหนาม ไปตรงโน้นข่วนตรงนี้ ไปตรงนี้ตันตรงนั้น นั่นแหละแบบโลกเป็นอย่างนั้น <coughs> ไม่เหมือนแบบธรรม ถ้าแบบธรรมสงบราบเรียบ <coughs> นี่แหละคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้น้อมรำลึกเข้ามาในจิตใจของเรา จิตใจของเราเป็นยังไง พุทโธภาวนาเข้าไว้ นี่ยืนเดินนั่งนอนสติแนบ แนบกับจิตกับใจแล้วทำภาวนานี้ต้องทำทุกวี่ทุกวัน ไม่ใช่ว่า ตื่นขึ้นมาวันไหนค่อยทำไม่ใช่ ต้องบังคับตัวเอง ต้องบังคับจิตใจตัวเอง งั้นจะไม่สำเร็จเรียบร้อย นั่นทางภาวนาเป็นอย่างนั้น เดินก็มีสติพุทโธ นั่งก็มีสติ นอนก็มีสติ กินดื่มทำพูดคิดก็มีสติ นี่เรียกว่าภาวนา อบรมจิตใจตัวของตัว ให้สงบนิ่ง ในวันหนึ่งคืนหนึ่งต้องได้ของอันนี้นะ ประดับจิตใจของตัวเองบ้าง ไม่งั้นจะว้าเหวเดียวดายอยู่ไปก็เลยไม่ได้รสของพระธรรม ผู้ไม่ได้รสของพระธรรมก็จืดชืด อยู่ในศาสนาไม่มีความสุขความสบายใจ ในผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องบังคับจิตใจของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่บังคับยาก โลกทั้งโลกนี้อะไรจะไปเอาชนะกิเลสได้ นอกจากธรรมะเท่านั้นไม่มี โลกทั้งโลกนี้อะไรจะให้ความสุขแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายได้ นอกจากธรรมะก็ไม่มี นี่พูดตามความจริง อันนั้นก็ผุ อันนี้ก็พัง อันนี้ก็เสื่อม อันนั้นก็พัดก็พลากก็จาก นั้นก็ป่วยก็ไข้ไม่สบาย เว้นแต่ธรรมะเท่านั้นแหละ ที่ไม่มีของเหล่านี้มาแทรกสิง ที่เหลือนอกจากนั้น มีแต่เสื่อม มีแต่ผุ มีแต่พัง มีแต่จาก มีแต่ลา มีแต่น้ำหูน้ำตา มีแต่ทุกข์ มีแต่โทษ ผู้อาศัยธรรมเท่านั้นแหละ ถึงจะอยู่เย็นเป็นสุข นี่ให้เราทั้งหลายประพฤติปฏิบัติ มีธรรมเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นที่อาศัย มีธรรมเป็นที่เป็นไป กินก็กินด้วยอรรถด้วยธรรม ไม่กินด้วยอำนาจของกิเลส ยืนเดินนั่งนอนเหมือนกัน เป็นอยู่ด้วยอรรถด้วยธรรม ที่อยู่ที่อาศัย เสนาสนะกุฏิ ก็เป็นอรรถเป็นธรรม เจดีย์วิหาร ก็เป็นอรรถเป็นธรรม มีชีวิตเป็นอรรถเป็นธรรม มีธรรมเป็นเครื่องนำพาก้าวเดินไปทุกระยะ นี่เป็นสิ่งที่ดี เนี่ยวันหนึ่งคืนหนึ่งให้คิดให้อ่าน กับการสร้างสิ่งที่ดีที่งามควบคู่กันไป นี่วัดเรานี่รู้สึกว่าพระจะมีภาระมาก ทั้งปฏิบัติธรรมด้วย ทั้งต้อง ทำนู่นทำนี่วัดวาอาวาสให้สงบเรียบร้อยด้วย ควบคู่กันไปนี่ก็ได้ลูกศิษย์ลูกหา มาเข้าเวรเป็นภูผาอาสาก็ดี ผู้ที่อยู่ประจำ ก็เป็นสิ่งที่ประจำอยู่แล้ว นั่นเป็นของถาวร ส่วนผู้ที่แบ่งกันไปแบ่งกันมา ก็ได้แวะเวียนมาวัดมาวา ได้มารักษาดูแล นี่ก็เป็นสิ่งที่ดี นี่แหละความดีก็เกิดขึ้นกับเรา กับเราเป็นที่พึ่งของเราได้ จะทุกข์จะจนจะลำบาก อย่าถือเป็นเรื่องอุปสรรคเลย ถ้าจะทำความดี จนให้มันจนตายกันไปเลยล่ะ ไม่ต้องกลัว อย่าไปสร้างหนี้สร้างสินกันแล้วกัน อย่าไปกลัวจนนะ จนนะ เกิดมามันเหมือนกันทุกคนนั่นแหละ รวยก็ไม่ต้องไปตื่นกับรวยเขา นั่นให้เราสร้างความดีในจิตใจของเรา เราไม่ใช่คนขี้เกียจขี้คลาน ทำมาหากินทุกวี่ทุกวัน หาทั้งปาก ทางปากก็หากิน ทางใจก็หาธรรม มีสองหา หนึ่งหากิน สองหาธรรม หากินก็ให้เก่งที่สุดเลย ทำมาหากินขยันขันแข็ง รู้จักอดออมมีศีลมีธรรม เอาให้เก่งก็ใครใครก็ได้ ในหนึ่งหากิน เมื่อหากินแล้วสองหาธรรมะ หาที่สงบสงัด หาที่ปฏิบัติ หาที่ทำบุญทำทาน หาที่หลีกเว้นจากความยุ่งเหยิงวุ่นวาย ที่เรามีประจำชีวิตของเราอยู่แล้ว นี่หาธรรมะ เรียกว่าสันโดษ ยินดีตามมีตามได้ ไม่ไปวุ่นวี่วุ่นวาย ไม่ไปตื่นกับโลกเขา ไม่ไปตื่นกับเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัว ไม่ต้องไปตื่นกับบ้านกับเรือนกับรถกับรา ไม่ต้องไปตื่นกับของอยู่ของกิน ไม่ต้องไปตื่นกับโลกสมัยใหม่สมัยเก่า สมัยไหนมันก็คือเก่านี่แหละ เกิดแก่เจ็บตาย จะยุคไหนก็ยุคไหนก็เท่าเดิมนี่แหละ ไม่มีอะไรวิเศษพิสดาร ไปกว่านี้อย่าไปอัศจรรย์ เหาะไปบนฟ้ามันก็ไม่เจ๋งเท่านกหรอก มุดไปในน้ำก็ไม่เจ๋งเท่าปลาหรอก มุดลงไปในดินก็ไม่เท่ากับไส้เดือนหรอก อย่าไปอัศจรรย์ของพวกนั้น เป็นของธรรมดา ทำไปพังไปผุไป ใช้ไปตายไป เป็นอย่างนี้เรื่อยมา นี่ให้หาธรรม หากินเก่งๆ แล้วก็หาธรรมะ นี่ใครประพฤติปฏิบัติมีศีลมีธรรม <coughs> อย่างนี้ได้ จะอยู่เย็นเป็นสุขแม้ทรัพย์สมบัติไม่มาก แต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ก็ย่อมได้บุญได้อานิสงส์ ดีกว่ามีมาก มีแต่ยุ่ง มีแต่อิจฉาริษยา ได้มามาก ได้มาด้วยความไม่ดีไม่งาม มันก็จะมีความสุขได้อย่างไร ก็เป็นสมบัติบาป สมบัติเวรสมบัติกรรม ไม่มีประโยชน์อันใดเลย นี่ให้เรามีสัมมาชีวิตาสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลายในจิตใจของเรา นี่เป็นของดีในศาสนาพระพุทธเจ้าท่านอบรมสั่งสอนมาดีแล้ว นี่ของญาติของโยมให้ถืออย่างนั้นของพระ ก็ให้มุ่งมั่นตั้งใจประพฤติปฏิบัติ อย่างที่บอกเมื่อวานนี้สอน ให้ทำยังไงนั่งสมาธิ จิตใจมันไม่สงบ ต้องสงบสิ ทำไมพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ใครต่อใคร นั่งท่านก็ยังสงบ เราเองนี่นั่งไม่สงบ ต้องทำจิตใจให้สงบ ปล่อยวางสิ่งทั้งหลายทั้งปวง จิตให้อยู่กับพุทโธ พุทโธให้อยู่กับจิตใจของเรา เดินให้มีสติ นั่งนอน กินรับประทานมีสติ ควบคุมใจของตัวเองเอาไว้ ตลอดเวลาเวลา ใจต้องสงบ ใจต้องร่มเย็น ใจต้องไม่เร่าร้อน นี่ถ้าเรามีธรรมต้องไม่เร่าร้อน ถ้าขาดธรรมก็เร่าร้อนปรุงปรุง มนุษย์ชอบเสพอารมณ์ที่มันเลวเข้าไปสู่จิตใจ อารมณ์ต่ำๆคิดดีนักปรุงดีนัก มนุษย์ทุกวันนี้มันทันความคิดซะที่ไหน ปากมันไวกว่าความคิด กิเลสมันไวกว่าธรรม เร็วที่สุดคือกิเลส แสดงออกท่านั้นท่านี้แบบนั้นแบบนี้ มารยาสาไถของกิเลสทั้งนั้น มันหลอกได้แต่มนุษย์ด้วยกันนั่นแหละ พวกเหล่านี้มันหลอกพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ไม่ได้ ทั้งสุขทั้งทุกข์หลอกพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ไม่ได้ แต่โลกทุกวันนี้มันหลอกกันได้ <coughs> ปิ้นปล้อนหลอกลวงท่านั้นท่านี้ เรื่องราวของกิเลสทั้งนั้นทั้งนั้น จะว่ารักว่าชัง ว่านั้นว่านี้ก็เป็นอำนาจของกิเลส ไม่ได้บริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ใจสะอาดสะอ้าน เหมือนหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่ธรรมจึงเป็นของสำคัญ เวลานี้กิเลสมันปิ้นปล้อนหลอกลวง ลวงข้างหน้าลวงข้างหลังข้างซ้ายข้างขวา จับไม่ทันมองไม่ทัน แม้ในวัดในวา ก็ยังมองไม่ทัน เนี่ยมันในตัวเราเราจะมองทันได้ยังไง ขนาดกิเลสของโลกหยาบๆยังมองกันจะไม่ทัน เร็วที่สุด นี่ถ้าในจิตใจของเรา เราไม่สังเกตให้ดี เราจะทันกิเลสหรือ นี่ให้สังเกตจิตใจของเราให้ดี ระมัดระวัง วัดของเราเป็นที่สงบค่ำมาแล้วเงียบ กลางค่ำกลางคืนเงียบหน้าผานั่งเข้าไปสมาธิ พระพุทธเจ้าท่านก็เพียงผู้บอก ครูบาอาจารย์ก็เพียงผู้บอก ใครจะไปนั่งแทนกันได้ ใครจะไปปฏิบัติแทนกันได้ พูดได้ยินได้ฟัง ก็เอาไปปฏิบัติเสียเอง อบรมตัวเองเสียเองนี่อย่างที่เทศให้ฟังอยู่นี่ สมบูรณ์แล้วนะ ขอให้นำไปประพฤติปฏิบัติให้จิตใจสงบสว่างสบาย ให้มีสติแนบอยู่กับตัวความคิดอันใด ให้ทราบว่านั้นมันเป็นกิเลสทั้งนั้นแหละ ท่านจึงไม่ให้ปรุง ให้อยู่กับผู้รู้ ให้อยู่กับความวางเฉย ที่เหลือเป็นกิเลสทั้งนั้นแหละ กิเลสของโลก นั่งอยู่เฉยๆมันก็มี ไม่ต้องไปหามันมา เพราะมันอยู่ในจิตในใจของเรานี่เอง นี่แหละจึงแบ่งเป็นสองอย่าง หนึ่งหากินให้เก่งๆญาติโยม สองหาศีลหาธรรม ส่วนพระให้หาธรรมอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ต้องไปหากิน ญาติโยมมามาให้กินหมดแล้วเนี่ย อาหารการฉัน ที่อยู่ที่อาศัย ไม่ต้องไปสอบไปแสวงหา แข่งกับโลกเขา ว่าพระองค์นั้นสร้างเก่งกว่าโยม พระองค์นี้ฉลาดกว่าญาติกว่าโยม พระองค์นี้มีเงินมีทองมากกว่าญาติกว่าโยม พระองค์นี้เก่งอย่างนั้นอย่างนี้ก็ญาติก็โยมไม่ต้องไปแข่งโลกเขา แข่งเท่าไหร่ก็ยิ่งอายไปเท่านั้น ให้เอาธรรมะนี่หาแต่ธรรมไม่ต้องหาโลก มาเผาหัวสุมหัวของตัวเอง นี่ท่านทำเป็นอย่างนี้ผู้อยู่วัดอยู่วา ก็เหมือนกันไม่ต้องแข่งกับโลก โลกจะไปถึงไหน มันก็ไปเพื่อความแตกสลายเพื่อความย่อยยับ วิ่งไปแค่ไหนก็วิ่งไปแค่ตาย กินไปแค่ไหนก็กินไปแค่ตาย ใช้ไปแค่ไหนก็ใช้ไปแค่ตาย อยู่ที่ปลายจมูกนี่เอง ลมหายใจหยุดเมื่อไหร่ ก็จบเรื่องกันเมื่อนั้น นี่มันอยู่แค่ปลายจมูกมนุษย์ทั้งหลายยังโง่ไปถึงไหน ถึงวิ่งวุ่นกันไม่รู้จักหยุดจักหย่อน นี่เอาธรรมนะ ให้หาธรรมนะ หาความบริสุทธิ์บริบูรณ์ในตัวของตัวเอง นี่จะสงบร่มเย็นในจิตใจของเรา เนี่ยพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังจากนี้ไปถวายทาน ซึ่งเราถวายกันทุกวัน ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลาย
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
สมเด็จพระนาร เจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
พระบรมวงศานุวงศ์
พระบรมวงศานุวงศ์
พ่อแม่ครูอาจารย์ทุกพระองค์
พ่อแม่ครูอาจารย์ทุกพระองค์
สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งสามแดนโลกธาตุ
สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งสามแดนโลกธาตุ
บิดามารดา
บิดามารดา
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
รวมทั้งตัวข้าพเจ้า
รวมทั้งตัวข้าพเจ้า
ขอได้รับความสุขความเจริญ
ขอได้รับความสุขความเจริญ
มีดวงตาเห็นธรรม
มีดวงตาเห็นธรรม
ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน
ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะโค ทักขิณาทินนา สังฆัมหิสุปะฏิฏฐิตัง เทียคะรัตตังหิตายัสสะ ฐานะโสอุปะกัปปะติ โสยติธัมโมจะ อะยังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจะกตาอุลารามบาลัญจะภิกขุนมนุปปดินนัง ตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติ ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภาวันตุเต